Be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war!
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการวาดดวงตาในฉบับของผมให้ดูกันนะครับ อันดับแรกผมจะเลือกไซส์บัตรเป็นดินสอ HB นะครับ ปรับไซส์เป็นประมาณ 5 นะครับ แล้วก็เป็นสีดำนะครับ แล้วก็บวก layer ขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็เริ่มวาดโครงสร้างขึ้นมาเลยนะครับ โครงสร้างของดวงตานะครับ จะเป็นรูปของทรงกลม โดยจะเหมือนกับลูกปิงปอง โดยเราร่างคร่าวๆนะครับ ให้เห็นโครงสร้างของดวงตาก่อน ทีนี้เราเห็นโครงสร้างของตาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการลงสีพื้นนะครับ จะใช้ airbrush หนักกลางนะครับ ในการลงสี เราก็ลงไปทั่วๆดวงตาเลยนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการลงสีของดวงตานะครับ เราจะดูดสีจากดวงตามานะครับ ลงสีไปเรื่อยๆ หาสีเป็นพื้น หลังจากนั้นผมจะใช้บัตรผมสั้นนะครับ ในการลากในการถูไปเรื่อยๆของดวงตาครับให้มันเป็นเส้นๆนะครับ ต่อไปผมจะมาเก็บตรงตาขาวนะครับ โดยตาขาวนะครับ ผมจะใส่สีฟ้าเข้าไปนิดหน่อยนะครับ โดยสีขาวผมจะไม่เอาสว่างมากนะครับ จะออกมาทางเทาๆนิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกตามันกระโดดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้บัตรนะครับ ในการเกลี่ยถูให้มันเนียนนะครับ เมื่อเราเกลี่ยสีลูกตาจนพอใจแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเก็บรายละเอียดของลูกตาขาวกันนะครับ โดยลูกตาขาวจะมีแบบเส้นเลือดอยู่นะครับ เราก็ค่อยเก็บไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจนะครับ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ รอบๆดวงตาก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ จุดแสงเข้าจุดสว่าง ต่อไปจะเป็นการวาดขนตานะครับ ผมจะใช้บัตรอ่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำนะครับ ไซส์บัตรก็อยู่ประมาณ 2 นะครับ โดยการวาดขนตาข้างล่างนะครับ เราจะวาดขนตาลงมานะครับ โดยการกดของปากกาเราไม่ต้องกดหนักมากนะครับ กดพอดีพอดีเหมือนร่างสเก็ตนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องมีเข้มบ้าง มีบางบ้างนะครับ ขนตานะครับ ข้างบนก็ทำลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ขีดขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน ถ้าเราดูแล้วว่าเส้นขนมันหนาเกินไป เราก็สามารถใช้ยางลบลบได้นะครับ เพื่อให้มันบางลงนะครับ
Wow.
ต่อไปจะเป็นการเขียนขนคิ้วนะครับ โดยเราจะร่างเส้นคร่าวๆก่อนของโครงสร้างคิ้วนะครับ ต่อไปการลงขนคิ้วนะครับ ก็จะลงเหมือนคล้ายๆขนตานะครับ โดยคิ้วข้างล่างนะครับ เราจะลากขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ทำเป็นเส้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าเราจะพอใจเลยนะครับ ทีนี้พอเราได้ขนคิ้วข้างล่างแล้ว ข้างบนถ้าเราสังเกตดีๆ เส้นขนคิ้วข้างบนนะครับ มันจะลากเหมือนลงมานะครับ ลงมาลงมาเหมือนตัดกันนะครับ แล้วก็ดูภาพสังเกตไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าบางครั้งเราเขียนไปแล้วดูคิ้วมันหนาๆ เราก็สามารถใช้ยางลบลบได้นิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องลบแรงนะครับ ลบพอให้มันบางๆนะครับ และนี่คือผลงานที่เสร็จแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ต่อไปถ้าอยากให้วาดอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ